โอเคก็สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป งานครับดูบอลกับ ช่อง เอ็น อาร์ นะครับ งานแดงเดือดวันนี้ครับ วันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไป บอลแข่งสามทุ่มครึ่งนะฮะ ผู้ชมที่ดูคลิปนี้จะเป็นคลิปย้อนหลังนะ จะเอาภาพบรรยากาศมาฝาก ที่ร้าน Big Boss ครับ ที่นนทบุรีฮะ โอเค ไปกันเลยครับ
สเปรย์สวยๆหน่อย โอเคโอเค กราบสวัสดี
อยู่นาน เธอวางจนเธอว่าใช่หรือเปล่า
นี่ต้องเป็นวันนี้ดูหน้านิดนึงด้วย เหมือนจริง นี่ช่วงนี้เนี่ยไหนๆเราข้ามขั้นตอนก่อน
สวัสดีครับ ก็ ตอนนี้ จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับ ก็เป็นลิเวอร์พูลนำอยู่หนึ่งประตูศูนย์นะครับ ก็รูปทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูกันต่อครึ่งสองครับ